รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็กผลิตขึ้นสำหรับผู้ชมในวัย หกถึงสิบสอง ปี
อ้าวทั้งสองคนเลยไปไหนกันมาครับเนี่ย
พวกเราไปหาหนังสือกันมานะครับ
อ๋อแล้วไปหาที่ไหนครับ
เอ้าพี่เพิร์ดนี่ถามไม่รู้เรื่องเลยนะครับเนี่ยไปหาหนังสือก็ต้องไปร้านหนังสือจะให้ไปร้านไก่สดเหรอ
พี่ว่าหมายความว่าไปหาหนังสือที่ร้านแถวไหนครับ
อ๋อนี่พี่เพิร์ดถามไม่เคลียร์นะเนี่ยฮะทำไมวิกเตอร์
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
เออหมายถึงพี่เพิร์ด
หมายถึงพอสนี่เลยครับ
เห็นไหมครับวิกเตอร์เห็นด้วยกับพี่เบิร์ดเลย
แหมก็ชมกันเกินไป
พี่เบิร์ดไม่ได้ชมครับเอาว่าก่อนเราจะคุยกันต่อครับเดี๋ยวเราทักทายเพื่อนก่อนดีกว่านะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่รายการ Little Cook กุ๊กตัวน้อยรายการทำอาหาร
Little Cook กุ๊กตัวน้อย ที่ให้มากกว่าความอร่อยครับ
ที่ให้มากกว่าความอร่อยครับ
นี่ตกลงพอสกับวิกเตอร์เนี่ยไปร้านหนังสือเพื่อไปดูเมนูอาหารถูกไหมครับ
ใช่ครับก็อย่างที่พูดไปที่บ้านวิกเตอร์เนี่ยชอบกินแซลมอนมาก
อืม ครับ
ผมก็เลยจะหาเมนูใหม่ๆที่เกี่ยวกับแซลมอนนั่นเองอะครับ
อ๋อครับงั้นดีเลยครับทั้งวิกเตอร์ทั้งพอสเลยเมนูของพวกเราในวันนี้นะครับเป็นเมนูแซลมอนครับ
อืม อ๋อ
อ๋อ จริงไหมครับ
รู้สึกชื่อเมนูแซลมอนอ่อนๆอะไรสักอย่างเนี่ยครับ
แซลมอน
แซลมอน
ซอสอะไรนะ
แซลมอน
แซลมอนซอสเมลอน
ซอส
เอ๊ะ
เอ้ยไม่
ไม่ใช่
แซลมอน
ไม่ใช่แซลมอนซอสคาร์บอนเหรอครับ
เอ้ย
คาร์บอนไม่ใช่
แซลมอนซอสโดเรมอนเอ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่
หรือแซลมอนซอสเมลอนเอ๊ะ
แซลมอนซอสเบคอน
สักอย่างอะ
เอ๊ะพี่ว่าก่อนที่เราจะเถียงกันแล้วก็ชื่อจะบานปลายไปกว่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเมนูเลยดีกว่านะครับจะได้ดูว่าชื่อเมนูเนี่ยเป็นไงกันแน่
เอ้ยไม่ใช่ แม่ก็น่าจะคิดได้เร็วกว่านี้หน่อยนะเนี่ย
พร้อมไหมครับ พร้อมยังโอเคงั้นไปกันเลยครับ
ไปดูกันเลย
ช่วงห้องครัวตัวน้อย
อยู่กับพวกเรานะครับในช่วงห้องครัวตัวน้อยครับ
ห้องครัวตัวน้อย
ครับ
และวันนี้นะครับเราก็อยู่กับ chef ยศนั่นเองสวัสดีคร
สวัสดี
สั
บ
ครับสวัสดีครับ
วัสดีคร
เจอกัน
ับ
อีกแล้วเจอกันอีกแล้ววันนี้
อ่ะน้องพลอยคิดว่าวันนี้จะทำเมนูอะไรครับ จำจำชื่อไหมอะไรนะสเต็ก
แซลมอน
เบคอนเฮ้ยไม่ใช่
ปลาช่อน เอาใหม่ใหม่ใหม่สเต็ก
แซลมอน
โดเรมอนเฮ้ย
ปลาช่อนเอ้ย
ไม่ใช่
สเต็กพี่ว่าบอกให้จำของตัวเองมาคนละท่อนไงครับมันยาวมันรวมกัน
ก็ถ้ามันยากขนาดนั้นก็ถามครูชื่อเมนูอะไรครับ
อันนี้ชื่อเคอร์แซลมอนครับแซลมอน
ไม่ใช่
ไม่เกี่ยวอะไรกับเลมอนซอสปลาช่อนอะไรเลยโอเค
อืม
สรุป
เป็น curl แซลมอนนะฮะ
ชื่อเมนูอะไร อ๋อโอเคครับ
อ่าโอเคครับถ้างั้นเราก็พร้อมแล้วครับจะไปดูวัตถุดิบสำหรับเมนูนี้นะครับดูวัตถุดิบกันเลย
ไปกันเลย
ตอนนี้นะครับพวกเราทุกคนก็ได้รู้วัตถุดิบสำหรับเมนูนี้กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำขั้นตอนแรกกันเลย
อ่า
อ่าครับเริ่มเลยครับ
โอเคขั้นตอนแรกครับแล้วก็ไปซื้อปลาแซลมอนมานะ
มา
ครับ
ครับไปซื้อมา
ครับผมเสร็จแล้วเนี่ยเราจะดองมันก่อนวิธีดองง่ายๆก็คือว่าเราจะดองด้วยเกลือกับน้ำตาลนะครับผมอ่ะช่วยโรยช่วยโรยหน่อยช่วยช่วยครูโรยหน่อย
เกลือกับน้ำตาล
เกลือกับน้ำตาล
โรยเลยโรยทั่วๆโรยทั่วๆเลยครับโรยทั่วๆเลย
เยอะไหมครับ
ทั่วๆเลย
อันนี้ได้บังคับว่าครับว่าเป็นส่วนไหนหรือว่าใช้ส่วนไหนก็ได้
อ่าส่วนไหนก็ได้ครับแซลมอน โรยเท่าๆกันเนาะ
ครับ
น้ำตาลพอแล้ว โอเคพลิกพลิกพลิกหน้าเลยพลิกหน้า
กลับด้านปึ๊บ
อ่าแล้วก็ต้องโรยอีกไหมฮะ
โรยอีก
ทำไมต้องดองปลาด้วยครับ
เราจะดองเพื่อให้น้ำในตัวปลาเนี่ยออกมาแล้วก็ให้รสชาติเนี่ยปลาเข้มข้นขึ้นมานะครับผม
อ๋อครับให้เขาอร่อยขึ้น
ใช่นะครับโอเค
โอเคพอแล้ว
ก็ ขูดผิวมะนาวให้ด้วยผิวมะนาว
ขูดผิวมะนาวด้วยนะครับ
ได้ครับขูดผิวมะนาว
แทะถ่ายเลยถ่ายเลย
อ่ามาแล้วเหลือง
โอ้ยหอมหอม
โอเค พลิกด้านหน่อยพลิกด้าน
อ้าว
พริกด้าน
พริกพริกมะนาว
พริกมะนาวหรือพริกแซลมอนอะ
อ่าพลิกแซลมอน
เฮ้พอแล้วโอเคครับ โอ้ยหอม
โอเคครับแล้วก็อย่างนี้เรียบร้อยแล้วเป็น
ใช่
เกลือน้ำตาลแล้วก็เปลือกเลมอนใช่ไหมครับนี่แบบนี้อ่าเดี๋ยวเราทำอะไรต่อครับ
เดี๋ยวเราจะพักมันไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที
สิบห้ายี่สิบนาทีโอเคครับ
ปล่อยไว้อย่างนี้เลย
ปล่อยไว้อย่างนี้เลยครับ
งั้นเดี๋ยวประมาณสิบห้านาทีแล้วกลับมาเจอกันครับ ตอนนี้นะครับสิบห้านาทีก็ผ่านไปเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่
ใช่ครับ นี่
อันนี้คือสีทำไมเขาถึงเข้มขึ้นนะครับหรือว่าดองแล้วเขาเข้มขึ้นอยู่แล้ว
อ่าถ้าดองแล้วเนี่ยขนาดชิ้นมันจะเล็กเล็กลงนะเพราะน้ำของเหลวในเนื้อปลามันไหลออกมานะครับ
อ๋อ อ๋อ เล็กลงด้วยโอ้
อ๋อครับนี่
แล้วสีมันจะมันจะดูสีเข้มขึ้น นะครับผม
ครับ
สุดยอด
โอเคครับยังไงเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปคืออะไรครับ chef
ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะล้างไอตัวที่เราดองออกไปนะครับในน้ำ
ครับ
ได้ครับล้างในน้ำ
เย็นจัด
อ่าเย็นต้องทำไมต้องเย็นจัดเลย
เย็น น้ำเย็นน้ำ
เย็น
ใช่ไหมครับ
เย็นจัด
จัดเลยนะครับผมแล้วก็จะ
น้ำเย็นได้ครับมาผมให้
ใส่ลงไปเลย
อืม
ตูมโอ้ยเย็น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 
อ่าอย่างนี้ครับก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็จะล้างเอา
นี่ครับ อ๋อเย็น
เกลือกับน้ำตาลออก
โอ้ยเย็น
โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะซับน้ำมัน
อ่าได้ครับ
นะครับ ปลาขึ้นมาครับซับน้ำ
น่าจะได้แล้วใช่ไหมครับโอเคโอ้สีสวยสีสวย
ครับ
หวานแหววกระแตวแล้ว
อ่าโอเค
โอเคครับน่าจะได้แล้วไหมครับ
โอเคครับน่าจะได้แล้ว
โอเคแล้วโอเคแล้ว
ครับ
อ่า โอเคแล้วเออ
ขั้นตอนต่อไปเราก็จะ
เดี๋ยวเราก็จะมาทอดปลากันเลย
ทอดปลากันครับ
ครับ
นะครับผมโอเค
อ่ะ
เดี๋ยวก็จะตั้งกระทะนะครับกดเลย
ครับ
นะครับแล้วก็จะใส่น้ำมันมะกอก
อ่าครับ
นะฮะใส่น้ำมันมะกอกไป
จำเป็นไหมครับว่าทำไมน้ำมันมะกอกเป็นน้ำมันอย่างอื่นทำไมน้ำมันพืชธรรมดา
น้ำมันพรึบ
น้ำมันมะกอกดีครับจะได้ดีต่อสุขภาพ
อ๋อครับ
อ่าโอเค
อ๋อ สุขภาพ
ครับเราจะนี้ต้องรอให้น้ำมันร้อนนิดนึงครับเดี๋ยวทอดปลาแล้วหนังปลาติด
ครับ อืมครับ
นะฮะ
อ๋อครับ
แล้วก็รอให้น้ำมันร้อนก่อนนะครับ
วิธีเช็คก็คือเอามือจุ่มลงไปถ้ามันร้อนแสดงว่าได้แล้ว
ไม่ได้นะครับนี่อันตรายมากเลยนะครับ
วิธีเช็คครับเราเอามืออังนี้นะครับถ้ารู้สึกว่ามันร้อนแล้วก็โอเคแล้วก็น้ำมันมันจะเหลวขึ้นเห็นไหมฮะ
อ่าครับเริ่มเป็นฟองๆด้วย
อ่า
อ่าโอเคเดี๋ยวเราทอดเราจะเอาหนังลงก่อนนะครับหนังจะ
อ่า
อ้าว
ได้กรอบสวย
ทำไมอะครับ
นะครับ
อ๋อจะได้
อ่าจะได้กรอบสวยนะครับแล้วก็ลงเลย
ต้องลงก่อนอ๋อ
ครับ ชิ้นเราจะหนาหนึ่งฉะนั้นเนี่ยนะครับแล้วก็ต้องใช้แล้วเวลาหน่อยนะครับ
ครับ
นี่จะรู้ได้ไงว่าแบบด้านล่างเขาใช้ได้แล้ว
ด้านล่างใช้แล้วก็คือเราจะดูเห็นครับว่ามันสุกขึ้นมาเนาะ
ครับอ๋อก็คือเขาจะเริ่มสุกไล่ขึ้นมาเรื่อยๆอ่านี่จากด้านข้างแบบนี้นะครับ
สุกขึ้นมาตามนี้เลย ใช่ ใช่ครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะทอดหนังให้กรอบก่อนครับใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ
โอเคครับ
ไฟปานกลางครับไม่ต้อง
ไฟปานกลาง
อ่าไม่ต้องแรงมากเดี๋ยวจะไหม้
อันนี้ถ้าเราหาแซลมอนไม่ได้เป็นปลาอย่างอื่นได้ไหมครับ
ได้ครับก็ทั่วไปก็ได้เป็นดอลลี่ก็ได้
ปลาช่อนปลาดุกอะไร
โอ้ปลาช่อนปลาดุกนี่ต้องกินกับส้มตำอ่าต้องกิน
ช่อนปลาดุก
อ๋อ
กับส้มตำ
ปลาทู
โหดไปโหดไป
อ่า
อ่านี่ด้านหลังก็จะเริ่มเป็นสีเหลือง
โอ้ย
ใช่
นี่ดูกรอบมาก
โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราจะเพิ่มกลิ่นให้เนื้อแซลมอนหน่อยครับเราก็จะใส่
ครับ ด้วย
สมุนไพรด้วยไทม์
อ่าใบไทม์นะครับ
นะครับแล้วก็เราใส่ ผิวเลมอนนิดนึง
อ่า
ได้ครับ
นะครับ
เลมอน
ผิวเลมอนอันนี้เราใช้เป็นแบบจะใช้เป็นแบบเส้นครับ
อู้
เอาเอาเปลือกมันออกมา
เขาคือใส่ทั้งแผ่นเลยเหรอครับ
ใส่ทั้งแผ่นเลยครับผม
โอ้โห
แล้วงี้เวลาจะทานเนี่ยต้องเอาออกมาครับหรือว่าใส่ลงไปได้เลย
อ่าอะไรอ่าต้องเอาออกครับอันนี้เราจะเอาแค่กลิ่นมันเนาะนะครับแล้วก็ใส่ไปเลยครับ
ต้องออกมาด้วย อุ้ย
โอ้น้ำมันกระเด็นนิดนึงนะครับ
ระเบิดระเบิด
ก็ใส่เนยหน่อยนะครับ เนยเราจะได้อ่า
เนยนี่ใช้เป็นเนยจืดหรือเนยเค็มครับ
เนยจืดครับ
อีกแล้วมาอันนี้อีกแล้ว
อ่าดีนะไม่บอกเนยหวาน ครับแล้วก็เพิ่มไฟหน่อยนะครับ
เนยนี่ประมาณไหนเอ่ย
ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะได้
ประมาณนั้น
แล้วก็ช่วยเขาสูตรในการเราตักราดนิดนึงนะครับตักราดด้านบน
อ่าครับ
โอ้
โอ้กลิ่นหอมมาก
นะฮะตักราดด้านบนหน่อย
เราก็ต้องคอยตักน้ำมันราดขึ้นมาข้างบน
ใช่ครับผมมันจะได้สุกทั่วกันเนื้อหอมทั่วกัน
อย่างนี้ อย่างนี้ทำไมเราไม่ใส่น้ำมันให้ท่วมเลยครับ
นะครับ
ใช้ใช้เป็นแบบเป็น deep fry เลยได้ไหม
เอ่ออันนี้เนี่ยถ้าใส่น้ำมันท่วมไปปุ๊บเนี่ยเนื้อสัตว์เราจะมีความมันเกินไป
อ๋อ
นะครับ
อ๋อครับ
อ๋อ
แล้วก็จริงๆแล้วถ้าเราใส่น้ำมันท่วมปุ๊บมันจะเหมือนว่าเราลงไปทอดในเหมือนเรากินปลาทอดนะครับ
อ๋อ
อ๋
อ่าจะจะจะ
ครับ มันจะไม่
อ
ไม่เหมือน
เหมือนสเต็กที่เราเข้าไป grill
อ่าจะจะไม่เหมือนกันนะครับโอเค
อ่าครับ
อ่า
เดี๋ยวเรียบร้อยเลยครับเดี๋ยวเราจะวางพักไว้ก่อนเนาะหยิบทิชชู่ให้คุณครูแผ่นหนึ่ง
ชิดทู่
นะครับ ทิชชู่ทิชชู่
ทิชชู่
ชิดทู่ครับ
โอ้แผ่นหนึ่งใหญ่มากเลย
โอเคเดี๋ยวเรามาซับน้ำมันนะครับผม
อ๋อเป็นทิชชู่สำหรับซับน้ำมันในการทำอาหาร
ใช่ครับผมอ่าวางนี้เนาะ
ครับ
อ่าได้เอาปลาลงครับ
เอาไว้ซับหน้านะครับซับหน้ามัน
landing
โอเค
โว
เรียบร้อยนะครั้บ
อ่าครับ
นี่
ก็คือเรียบร้อยเลยแล้วก็รอทำขั้นตอนต่อไปการทำซอสใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
โอเคครับถ้าอย่างนั้นนะครับเราคงต้องพักการทำอาหารไปสักครู่หนึ่งก่อนนะครับเพราะว่าน้องสาวคนสวยของเพื่อนเนี่ยรอพวกเราทุกคนอยู่แล้วนะครับในช่วงอาเซียนยัมมี่
อาเซียนยัมมี่
ช่วงอาเซียนยัมมี่
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงอาเซียนยัมมี่กับน้องเบลกัญญาณัทค่ะ อาเซียนยัมมี่ในวันนี้ น้องเบลจะพาเพื่อนๆ ไปรู้จักกับเมนูปลาทอด ที่เป็นเอกลักษณ์ของประเทศเวียดนามนั่นเองค่ะ ส่วนหน้าตาจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เมนูปลาทอดที่น้องเบลนำมาฝากในวันนี้ มีชื่อว่าจากาจากประเทศเวียดนามนั่นเองค่ะ จากาเป็นเมนูปลาทอดที่ใช้ปลาน้ำจืดแล่เป็นชิ้น หมักด้วยเครื่องปรุงต่างๆ เช่น ขมิ้น พริกไทย น้ำตาล น้ำปลา เกลือ จากนั้นก็นำไปทอดจนหอม ใส่หอมใหญ่กับผักชีลาวลงไป ผัดรวมกันจนสุก เวลาทานก็จะทานคู่กับขนมจีนและผักสดนานาชนิด เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มที่ทำจากกะปิและมะนาวค่ะ โอ้ยเห็นแบบนี้แล้ว ถ้าท้องไม่ร้องก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะคะ และก่อนที่จะลากันไปในวันนี้ น้องเบลก็มีคำศัพท์จากประเทศเวียดนามมาฝากกันค่ะ นี่คำศัพท์ภาษาเวียดนามในวันนี้ น้องเบลขอเสนอคำว่า ไก ซึ่งแปลว่าเผ็ดนั่นเองค่ะ ทบทวนกันอีกครั้งนะคะ ไก เผ็ดค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของช่วงอาเซียนยัมมี่กับน้องเบลกัญญาณัทแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
กลับมาอยู่กับพวกเรานะครับในช่วงห้องครัวตัวน้อยในช่วงที่สองครับหลังจากที่เราพักปลาไปแล้วนะครับ
ห้องครัวตัวน้อยในช่วงที่สองครับ
ขั้นตอนต่อไปทำอะไรกันต่อครับ
เดี๋ยวจะทำซอสนะครับผม
อ๋อ
อ่ะทำซอสกันเลย
โอเคครับเราจะเริ่มกันด้วยการย่างเห็ดก่อนนะครับ
ย่างเห็ด
ย่างเห็ดครับ
เหมือนเดิมครับใช้กระทะนะครับผม
นี่ครับ นี่คือเห็ดเข็มทองครับไม่ใช่เห็ดอะไรอะ
เห็ดโคนหิมะนะครับ
เห็ดโคน
เห็ดโคนหิมะ
เห็ดโคนหิมะ
หิมะด้วย
เป็นเห็ดโคตรหิมะเลยนะคะสุด
อ่า
โคน
ยอดมาก
เห็ดโคนหิมะ
ครับ
นี่
แล้วก็จะใส่เหมือนเดิมนะครับน้ำมันมะกอก
น้ำมันมะกอกครับ
น้ำมัน
อ่านิดหน่อย
ไฟปานกลางเหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม นะครับ
เราจะใช้เป็นน้ำมันมะกอกเหมือนเดิมนะครับ
แต่นี้ไม่ต้องใส่เยอะใช่ไหมครับ
ไม่ต้องใส่เยอะครับผมใส่ให้คู่หน่อยสักห้าหกดอกพอห้าหกดอกพออ่าแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
ห้าหกดอก
เห็ดตัวนี้เขาต่างจากเห็ดปกติไหมหรือว่าคือรสชาติไม่เหมือนกันเฉยๆอ๋อ
เอ่อรสชาติไม่เหมือนกันครับตัวนี้นะครับตัวนี้จะมีความแน่นนะครับ
อ๋อครับ
โอเคหยิบช้อนให้คุณหน่อย โอเคแล้วก็ตรงนี้เราก็ย่างให้มันหอมนิดนึงครับระวังกระเด็นเนาะระวังกระเด็น
ครับผม
งั้นหลบใหญ่ไปวิกเตอร์แค่ถอยหลังมานิดเดียวพอ ถอยหลังมาอย่างนี้
โอเคเดี๋ยวจะ หั่นหอมแดงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าหอมแดงโอเค
อ่า หอมแดงครับ
เดี๋ยวหั่นให้ดีกว่าเดี๋ยวบาดมือ
ทำไมมันไม่แดงอ่ะ
เนี่ย เกือบแดงแล้วครับม่วงแล้วตอนนี้นะแล้วก็หั่นใส่ไป
เป็นสีม่วงแดง
อ๋อ
อ่านะครับ
โอเค
แล้วก็ใส่ไปหมดเลยใช่ไหมครับ
อ่าใส่ไปเลยใส่ไปเลย อ่าใส่เลยใส่มาโอเคนะครับ
นี่ นี่
ว้า
อ๋อ
ไงล่ะไงล่ะ
มีความโปรอีกแล้ว
นะครับผม
นี่ไง
อ่าใส่นี่ให้หน่อยนะครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ถั่วเขียว
อ่าถั่วเขียวใส่มาเลยใส่มาเลยถั่วลันเต้าถั่วเขียวใส่มาเลยกำมือเดียวพอ
ถั่วลันเตา
โอเค นะครับ อืม โอเคอันนี้ไวน์ขาวใส่ไวน์ขาวหน่อยครับใส่หมดเลยมาเทมา
วาย
วด
วายขาว โอ้
แล้วก็รอให้แอลกอฮอล์มันระเหยออกมาก่อนนะฮะ
ถ้าเราร้อยเขาถ้าเราใส่ไปแล้วเขาจะระเหยออกมาแล้วเราใส่ลงไปทำไม
เอาเราใส่เพื่อจะเอากลิ่นแค่กลิ่นของมัน
อ๋อนี่นะครับนี่หลังจากที่เราใส่
อ๋อ
อ่าทำเลย
ลงไปแล้วก็จะเป็นอย่างนี้
โอเคทำไปเลยครับนั่นถูกต้องครับถูกต้องแสดงว่ามีพื้นฐาน
โอ้ ยอด นี่ไงล่ะนี่
น่า
โอเค
ไงล่ะนี่พี่เพิร์ดก็เรีย่นมานะครับ
นี
พอแล้ว
พี่เพิร์ดไม่ได้มา
เดี๋ยวหก
โอเค
เล่นๆ
อ่ะเดี๋ยวใส่ครีมอู้ถูกแล้วครับน้องพอพอแล้วครับ
อ่าอ่าสุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวใส่ครีมดีกว่า
เอาใส่ครีมใส่ครีมนะครับอ่าเราใส่ครีมลงไปเนาะ
โอเค
โอเค
อืม
อ่าครับ
ก็ใส่น้ำเปล่านิดหน่อย
หน้าตามันเหมือนคาโบนาร่าเลยอะ
น้ำเปล่านิดหน่อย
น้ำเปล่าใช่ไหมครับ
ครับผม โอเค โฮเกนมัสตาร์ดครับใส่ให้ครูหน่อย
เก่งมัสตาร์ด
อ่าใส่ให้ครูหน่อย
เอาใส่ลงไป
น้องพอไม่ทานแต่พี่เพิร์ทชอบครับมันต้องใส่ลงไป
อ่าคนให้ด้วยคนให้ด้วยอ่านั่นแหละคนให้หน่อย
อ่า
โอเคขูดผิวมะนาวหน่อยครับขูดผิวมะนาวอ่าขูดไปเลยครับขูดลงมาขูดลงมา
อ่ะแบบหนึ่ง เออ
ทั่วๆเนาะอ่า
ชึบชึบ
โอเคพอแล้ว
พอแล้ว
นะครับนะครับ โอเค
อ่ะครับ
โอเคเราเอาช้อนมาชิมกันก่อนเนาะ
อ่ะ
ร้อนมาจริง
ผมใช้ช้อนนี้เลยแล้วกัน
อ่าโอเคครับชิมชิมกันก่อน
อันนี้อยู่นะครับ
อ๋อ
ชิมกันก่อนอ่า
ชิมซิเป็นยังไงมั่ง
ชิมตัวน้ำ ชิมสิเป็น
อืมโอ้โหสุดยอด
โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะใส่เนยนิดนึงนะครับให้มันมีความมันหน่อย
ใช่ครับใส่เนยนิดนึง
นะครับใส่เนยนิดนึงนะครับ
อร่อยเลยอ่ะ
อืม
ครับ
อร่อยฮะ
อร่อย
อร่อยมาก
โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาจัดจานกัน
จัดจานเลยใส่จานสีดำนี้แล้วกันนะครับ
นะครับ ใช่ครับผม
อ่ะ
อ่า นะครับ สองช้อนอ่าราดตรงนี้
บนร็อกเก็ตเลยนะครับ
ได้ลาราดไปเลย
มาซอสไหนนะ
ราดไปเลย โอเคนะครับผม
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วหรือยังเอ่ย
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเมนู
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูของพวกเราในวันนี้นะครับนี่เลย
นี่
เมนูนะครับคุณครูขออีกสักที
เคอร์แซลมอน
อ่า curl แซลมอนนั่นเอง
คือแซลมอน
lemon and green
นะครับ
อ่า
อ๋อ curl แซลมอน lemon and green นะเดี๋ยวเราเอาให้เพื่อนดูชัดๆดีกว่านะครับว่าน่าทานขนาดไหนนะครับนี่เลย
ขออีกทีครูจำชื่อเมนูได้ชื่อเมนูอะไรนะครับ
เคอร์
curl แซลมอน
คือแซลมอน
แซลมอน lemon and green
lemon and green
อ๋อ
อ่า
ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนู curl แซลอะไรนะครับน้องพอส
โอ้พอแล้วไม่ต้องพูดต่อแล้วนี่หิวจะแย่แล้วใช่ไหมวิกเตอร์
คือก็ ใช่ว่าแต่จะกินหรือยังอะครับ
นี่คือสองคนไปอยู่มาจากไหนนะครับเนี่ยโอเคเดี๋ยวใจเย็นก่อนนะครับทั้งพอสทวิตเตอร์เลยนะครับเดี๋ยวเราขอบคุณคุณครูก่อนดีกว่านะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ
อ๋อ
chef ยศมากๆเลยนะครับที่มาสอนเราทำเมนูน่าทานแบบนี้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
และสำหรับตอนนี้นะครับความรู้รอบครัวดีๆก็รออยู่แล้วครับในช่วง Cooking Tips
Cooking Tips ตอนเมนูชื่อเมนูอะไรนะพอส
ไปมาสรุปชื่อเมนูอะไรนะพี่เพิร์ด
Curl สเต็กแซล
คือ แซล
มั่วเอ๊ะ
แซลแซลมอน
เฮ้ยมอน
with lemon and
มอน
and clean
เลมอน
จะว่าไป
clean
กินละอย่า
clean
ช้านึกนึกไปเถอะ
จีน อะไรนะ
ช่วง Cooking Tips อร่อยจังเลยแหมแหมแหมอารมณ์ดีแปลกๆนะพี่เพิร์ด
แน่นอนพอชเราต้องทำใจสบายๆแล้วก็กินโกโก้นะมันสุดยอดไปเลย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหรือว่าพี่เพิร์ดกำลังมีความรักครับเนี่ย
โกโก้เนี่ยอร่อยดีนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าจะไม่อร่อยได้ยังไงล่ะพอชงเองกับมือเลยนะ
ครับบาริสต้า
ให้แน่นอนอยู่แล้วแถมยังหล่อด้วยนะ
ฮะฮะหกแล้วอ่ะ
โอ้เฮ้ยพี่เพิร์ดทำอะไรเนี่ย
แล้วทำไมโต๊ะมันปูดแบบนี้ล่ะเนี่ย
อ้าวโต๊ะทำไมต้องแกล้งพี่เพิร์ดด้วยล่ะเนี่ย <laughs> เลอะเต็มกางเกงเลย
เฮ้ยพอชช่วยพี่หน่อยสิ
อามามามาพอเช็ดให้ก็ได้
ใครชงโกโก้เนี่ยกลิ่นหอมจัง
บาริสต้าพอชเองครับ
พ่อครับโต๊ะมันปูดออกมาครับพอเพิร์ดเอาแก้วโกโก้ไปวางก็เลยหกเลอะเทอะไปหมดเลย
อือหือเป็นปกติของเฟอร์นิเจอร์ไม้นะลูกที่มันจะปูดโป่งออกมาแต่พ่อมีวิธีแก้
ทำยังไงเหรอครับพ่อ
เราก็จะต้องเอาผ้าที่ชื้นๆมาวางทับบนรอยโป่งนะแล้วก็ใช้เตารีดร้อนๆมาวางทับบนผ้าทีนี้แหละโต๊ะก็จะคืนกลับสภาพเดิม
โอ้โหช่างใหญ่ตัวจริงเลยนะครับ
เริ่มจัดการกันเลยดีไหมครับช่างใหญ่
ได้เลยครับแต่ก่อนที่จะเริ่มทำช่างใหญ่ขอโกโก้แก้วหนึ่ง
เดี๋ยวพ่อจัดให้
เคล็ดลับดีๆแบบนี้ เด็กๆอย่าลืมนำไปใช้กันนะครับ
โอ้ยอิ่มมากเลย
โอ้ย
โอ้แล้วอร่อยไหมครับ
อิ่มแล้วเนี่ยก็อร่อยมากเลยล่ะครับ
โอ้แต่ว่าจำได้ว่าวิกเตอร์บอกไว้ไม่ใช่เหรอครับว่าที่บ้านเนี่ยชอบกินเมนูแซลมอน
ใช่
แล้วจะไม่ทำไปเผื่อที่บ้านเลยเหรอครับ
อ๋อจดวิธีการทำเนี่ยอย่างละเอียดหมดแล้วล่ะครับ
อ่าดีมากเลยครับที่บ้านเนี่ยคุณแม่จะได้มีเมนูแซลมอนอีกหนึ่งอย่างใช่ไหมครับ
คุณแม่คงจะชอบมากเลยล่ะครับ
ครับเอาว่าเดี๋ยวเรามาบอกรักเพื่อนก่อนดีกว่านะครับสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของพวกเราแล้วนะครับกลับมาเจอกับพวกเราได้ใหม่ในรายการ Little Cook กุ๊กตัวน้อยรายการทำอาหาร
ที่ให้มากกว่าความอร่อยครับ
ตามวันและเวลาออกอากาศด้านล่างนี้เลย
นี่ด้านล่างของเราเลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ย
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เมนูมันชื่ออะไรนะแซลมอนซอสโดเรมอน
ไม่ใช่ครับซอสแซลมอนซอสเลมอน and green เอ้ยแซลมอนสเต็กสเต็กแซลมอนซอสเลมอนสเต็กแซลมอนซอสเลมอน and green
โดเรมอน
เฮ้ย
สเต็กแซลมอนซอสเลมอน and green